ตั้งแต่เรารู้จักโควิด ก็จะซีเรียสตอนเปิดร้านปกตินะคะ แต่ตอนนี้ทำ Delivery อย่างเดียว
ต้องบอกว่าธุรกิจอะค่ะเราก็ต้องปรับตัวกันไปนะคะโดนสั่งปิดนะคะล็อกดาวน์กันนะคะแต่คนทำธุรกิจนะคะก็ต้องปรับ business model แล้วก็ผันไปทำ delivery แทน พบกับหมุยนวลสิริวาระเมธาวิวัฒน์นะคะกับ AccRevo Anywhere ค่ะวันนี้นะคะเรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราห่างหายกันไปนานเลยหมุยจะพาทุกท่านไปชมกับธุรกิจอะไรนั้นตามกันเข้ามาเลยค่ะ แน่นอนค่ะว่าร้านที่เราจะมาบุกกันในวันนี้นะคะคือร้าน Everlash ค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ยได้เจอกันแล้วดีใจจังเลย
ใช่ วันนี้นะคะพามาชมร้านนะคะ Everlash นะคะ เรามาเจอเจ้าของร้านคนสวยนะคะ เดี๋ยวให้พี่หนิงแนะนำตัวหน่อยค่ะว่าทำอะไรบ้างและ Everlash เนี่ยนอกจากแบรนด์นี้แล้วยังมีอะไรอีกนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนิงกัญญารัตน์วรรณอาภานะคะ ทำร้านต่อขนตาธุรกิจต่อขนตา แบรนด์ชื่อ Everlashstudio ค่ะ ก็คือเราให้บริการด้านความงามนะคะ เกี่ยวกับขนตาแล้วก็ขนคิ้ว มีต่อขนตาลิฟขนตา แว็กคิ้ว จัดทรงคิ้ว ย้อมสีขนคิ้วประมาณนี้ค่ะ แต่ว่า Everlashstudio เนี่ยเป็นแบรนด์บริษัทของเราอะค่ะ ชื่อบริษัท Salon Management Group ในบริษัท Salon Management Group เรามีหลายแบรนด์
อืม
Everlash คือหนึ่งในนั้น อื่นๆ เราก็จะมีพอม Salon Delivery ที่ตอนนี้เราก็บุกเบิกทำ Delivery ด้วย เพราะว่า
อ๋อค่ะ
ด้วยสถานการณ์ที่ลูกค้าอยากทำ
ยังไงก็อยากสวยอ่ะ
อยาก private อยากสวยแต่อยาก private อะอธิบายไม่ถูกนะคะ แล้วก็มีอย่างแบรนด์ร้านเล็บอย่าง
ใช่ค่ะ
Catherine Nail Studio นะคะ
โอ
แล้วก็
้
เราก็ทำเกี่ยวกับPOS ต่างๆ ที่เกี่ยวกับธุรกิจร้านต่อขนตาร้านเสริมสวยด้วยค่ะ
โอ้โหครบเครื่องเลยนะคะกับผู้หญิงเก่งคนนี้นะคะเดี๋ยวเรานะคะขออนุญาตพี่หนิงนะคะเข้าไปบุกในร้านนะคะว่าถ้าจะทำธุรกิจนี้เนี่ยต้องมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวตามเข้าไปชมข้างในกันเลยค่ะ
มาเลยค่ะ
เชิญค่ะพี่หมูนี่
สวยงามมากนะคะมาถึงก็จะเห็นนะคะร้าน Everlashstudio นะคะค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นคิวชวนของร้านเรา แล้วก็เราจดลิขสิทธิ์ปะ
ใช่
ใช่ ชื่อแบรนด์เราก็ทำเรื่องจดลิขสิทธิ์ ก็คือทำทุกอย่างตามระบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็ภายในร้านเราก็จะแต่งเรียบง่ายด้วยสถานการณ์โควิด จริงๆ คืออย่างตอนนี้ปิดร้านอยู่ตามคำสั่ง แต่ว่าอันนี้ก็คือมาเปิดร้านเพื่อให้ดูว่าเวลาเราทำงานอะเราทำยังไงนะคะก็ปกติเราก็จะวางเตียงห่างกันแบบนี้นะคะ
อืม ค่ะ
เราก็จะมีน้องๆนะคะ ช่างต่อขนตาของเรา ก็จะใส่หมวกคลุม ใส่หน้ากาก ใส่ถุงมือ ใส่ทุกอย่าง แล้วก็ถ้าในช่วงที่คือได้คำสั่งเปิดปกติค่ะ เราก็จะรับลูกค้าเวนี้ แล้วก็อย่างน้อยเนี่ยต้องห่างกัน 2 เมตร
ต้องมีการจองเข้ามาก่อนไหมคะ
ตอนนี้ต้อง booking อย่างเดียว ตั้งแต่เรารู้จักโควิด ก็จะซีเรียสก็คือหนึ่งตอบจะไม่ให้มีผู้ติดตาม
อ่า
คือถ้ามีผู้ติดตามมาเอาพูดตรงๆก็คือแฟนเนาะแฟนมาส่งแฟนผู้หญิงมาทำเนี่ยเราก็จะขออนุญาตให้คุณผู้ชายอะค่ะรอนอกร้าน
ค่ะ อ
คือข้างในอะเราอยากให้อยู่คนน้อยที่สุด
ืม น้อยที่สุด
หนึ่งน้อยที่สุดกับสองคือเราอยากให้เตียงห่างกันที่สุดคนน้อยที่สุดแล้วก็เพื่อความปลอดภัยแต่ว่าของร้านเรา Everlash เนี่ยเราก็มีการพ่นฆ่าเชื้อตลอดการให้บริการทุก 2-4 ชั่วโมงคือเรามีเครื่องพ่นฆ่าเชื้อไวรัสแบบ
อืม
food grade
ค่ะ
ใช่ถ้าตอนเปิดร้านปกตินะคะแต่ตอนนี้ทำ Delivery อย่างเดียว
นะคะต้องบอกว่าธุรกิจอะค่ะเราก็ต้องปรับตัวกันไปนะคะสถานการณ์ณตอนนี้อะค่ะโดนสั่งปิดนะคะล็อกดาวน์กันนะคะแต่คนทำธุรกิจนะคะก็ต้องปรับ business model แล้วก็หันไปทำ delivery แทนนะคะแต่ต้องบอกว่าในร้านเองอะค่ะก็มีต้นทุนต่างๆมากมายนะคะที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะหมุยมาแยกย่อยกันนะคะให้ทุกท่านรู้ว่าเริ่มต้นทำธุรกิจหนึ่งธุรกิจอะค่ะจริงๆแล้วเนี่ยผู้ประกอบการอย่างเราๆนะคะมีต้นทุนอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะมานั่งพูดคุยกันค่ะ
ดีเลยค่ะอยากได้ความรู้เพราะว่าตอนนี้ปรับแผนเยอะมากปรับรายวันปรับทุกวันปรับทุกวินาทีนะคะ
ค่ะ ได้ข่าวมาว่าพี่หนิงขั้นต้นเนี่ยก็ทำบัญชีเดียวมาตั้งแต่ต้นนะคะ
ใช่ตั้งแต่ day one เลย
ทำไมถึงรู้สึกว่าทำบัญชีเดียวแล้วจะดีกว่าคนอื่นต้องบอกว่าหลายๆคนนะคะที่เริ่มต้นทำธุรกิจแบบพี่หนิงอะค่ะเขาก็จะบอกว่าเออเนี่ยบัญชีเอาไว้ก่อนหาเงินก่อนดีกว่าแต่ของพี่หนิงเนี่ย
เข้าใจเข้าใจ
คือแบบไม่ฉันทำบัญชีเดียวฉัน declare ทุกอย่าง
คืออย่างนี้อย่างที่เกริ่นไปเมื่อกี้ตอนต้นเนอะว่า เราอะทำบริษัทชื่อ Salon Management Group SMG จริงๆอะภาพของเราอะคือ เราอยากรับบริหารกิจการซาลอนแล้วเราก็รู้สึกว่าธุรกิจนี้เติบโตได้
อืม
เราอะไม่ได้มองว่าเราคือร้านเสริมสวย
อ๋อ
แต่เรามองว่าเราคือธุรกิจเสริมสวยอนาคตเราสามารถอาจจะเป็นสตาร์ทอัพ exponential แบบไหนก็ได้คือเราคิดกับว่าเราโตแน่ๆเราต้องโต
อ่า
ยังไงฉันก็จะโตแต่โตตามแผนไม่โตตามแผนเดี๋ยวว่ากันพอเราตัดสินใจได้ว่าเราทำบริษัทขึ้นมาเพื่อที่จะโต เพื่อที่จะ มี investor มาลงทุนหรือวันหนึ่งเกิดประสบความสำเร็จอย่างที่ฝันได้เข้าตลาด
อืม อ่า
หรือสามารถไป merge กับเจ้าใหญ่ได้แสดงว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดทำให้เราโตคือตัวเลขต้องชัดเจนวันนั้นน่ะคือวันแรกเลยที่บอกว่าเฮ้ยคือตอนแรกเลยอะเราจะเปิด
อืมค่ะ
Everlash ก่อนก็ได้เราอาจจะเปิดไปแล้วเราไม่จดบริษัทก็ได้แต่เราแบบเฮ้ยไม่เราอะสตาร์ท Everlash ได้แบบแป๊บเดียวแล้วเราก็จดบริษัทเลยเพราะว่าบริษัทต้องทำเรื่องประมาณนึง
ถูกต้องค่ะ
ก็คือบริษัทก็เกิดเลยแล้วเราก็ตัดสินใจเลยว่าแล้วเราก็จด VAT เลยด้วย
อืม
ไม่สนด้วยว่าจะต้องถึงยอดเท่าไหร่เราจด VAT เลยเพราะว่าเราอยากให้ ทุกอย่างของบริษัทเราอยู่ในระบบ
ค่ะ
มีงบชัดเจน declare ได้เพื่อให้มีโอกาสที่จะสามารถขยายอันนี้คือจุดตัดสินใจที่ต้องทำบัญชีเดียว
อืมแล้วได้ประโยชน์จากมันไหมคะเพราะหลายคนเนี่ยก็บอกว่าโอ้โหต้องพอทำบัญชีจริงจัง
อือหือ
แล้วฉันไม่หลบภาษีอะไรเลย มันก็จะมีต้นทุนที่สูงกว่าชาวบ้านเขาทีนี้เนี่ย
สูงมาก
ต้องถามพี่หนิงว่าไอ้ต้นทุนที่สูงเนี่ยแล้วมันต้องแลกมากับอะไรบางอย่างมันคุ้มกันไหม
ตอนแรกก็ยอมรับว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงมาก คือเท่าที่หนิงทราบบางทีเนี่ยการจดแวตหรือการจ่ายภาษีต่างๆเนี่ยมันต้องถึงอะไรนะ 1.8 ล้านถึงค่อยทำแต่ว่าของหนิงเนี่ยเริ่มตั้งแต่แรก voucher หนิงนะบางใบนะ350 แล้ว
อืม
350 เวลาหนิงขายลูกค้าเนี่ยคือ include VAT นะ
อือหือ
หนิงไม่ใช่ว่า 350 แล้ว exclude VAT ให้ลูกค้ารับ7ไม่ใช่นะหนิงรับให้หมดแต่เราตัดสินใจตั้งแต่วันแรกแล้วอะว่าเราจะดำเนินธุรกิจเนี้ยให้มันโตเพราะฉะนั้นอะพอตอนที่เรารู้สึกว่าวันแรกอะเรายอมรับว่าค่าใช้จ่ายมันสูง
ค่ะ
แต่เรายอมไปต่อข้างหน้าได้ให้มันแข็งแรงหนิงไม่ได้ทำแค่ตัดสินใจบัญชีเดียวนะคือตั้งแต่วันแรกเลยก็มีสำนักงานบัญชีเข้ามาดูแลบัญชีให้เราก็คือมีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายมีการปิดงบมีการทำงบทุกอย่างคือหนิงคุยกับ Finance ก่อนเลยว่าเวลาหนิงตัดสินใจจะทำตรงเนี้ยหนิงต้องทำกี่หัว
อ่า อืม ค่ะ อ่า อื ม ค่ะ
กี่บาทต้นทุนเท่าไหร่เราคือพอเราเห็นแล้วเราโอเคค่าใช้จ่ายบวมมากเลยแต่ ระยะยาวเราคุ้ม
ต้องบอกว่าพี่หนิงมีความเชื่อเพราะอยากที่จะขยายธุรกิจให้โตนะคะเราต้องเริ่มทำบัญชีเดียวเพื่ออะไรเพื่อให้เราได้ตัวเลขที่เร็วแล้วก็ถูกต้องในการที่เราจะวิเคราะห์แล้ววางกลยุทธ์ต่อทีนี้ต้อง มาต่อกันที่ว่าพอเจอสถานการณ์แบบนี้พี่หนิง
สถานการณ์โควิดใช่ไหมคะ
ใช่ต้องบอกว่า นะคะ
ยิ้มสู้ยิ้มสู้
ผลที่เราทำบัญชีเดียวมาเนี่ย มันมีประโยชน์อะไรไหม
พูดเลยมากคืออย่างนี้มองนี้ก่อนนะหนิงเป็นคนทำบัญชีไม่เป็นแต่รู้ว่าบัญชีสำคัญแล้วก็ยอมรับว่าก็ไปลงเรียนคลาสเพื่อดูบัญชีภาพรวมได้แต่ทำบัญชีไม่เป็นนะเสร็จปุ๊บเราก็ช่วงก่อนมีโควิดใช้คำนี้ดีกว่าเราก็ไม่ได้สนใจเขามากไม่ได้สนใจเขามากหมายความว่ามันถูกส่งงบแหละมันทำบัญชีเดียวแหละแต่เราไม่ได้โฟกัสเขาเพราะด้วยความที่บริษัทเพิ่งเปิด 1-3 ปีแรกเราก็โฟกัส
ค่ะ
marketing ยอมรับปี
อ่า
61 62 เราก็โฟกัส marketing ใช่ไหมเราเปิดปี 61แต่พอปี 63นะพอโควิดเข้าเชื่อไหมว่าวันนั้นนะ ขอบคุณตัวเองมากเลยที่ทำบัญชีเดียวเพราะอะไรรู้ป่ะ พอวันที่ถูกสั่งปิดปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะต้องดูเลยอะเรามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ที่เราต้องจ่ายแล้วเราถูกปิดแล้วเรามีต้นทุนเท่าไหร่เงินที่เราต้องจ่ายเท่าไหร่หนี้สิน
อืม
หรือเงินหมุนเวียนบริษัทหรืออะไรเท่าไหร่กล้าพูดว่า SMG นะยังอยู่มาได้ถึงทุกวันนี้เพราะบัญชีคือตัวเลขมันตอบแล้วหนิงแล้วพอหนิงเห็นตัวเลขใช่ป่ะหนิงก็คำนวณได้ว่าเฮ้ยเรามีเงินเท่านี้เว้ยเราต้องจ่ายลูกน้องเท่าไหร่พอเราเห็นตัวเลขชัดอะเรารู้เลยว่าเราใช้ได้เท่าไหร่เราต้องหาเงินเท่าไหร่
อ่า
แล้วเราก็เกิดธุรกิจใหม่ที่เราทำ salon delivery เฮ้ยเราต้องทำ salon delivery เท่าไหร่ตัวเลขมันชัดเราไม่ได้ทำงานแบบเคว้งคว้างอะ
อ๋อต้องบอกว่าไม่ได้จินตนาการทำแต่เอาตัวเลขมาวิเคราะห์กันเลยจุดต่อจุดว่าจะต้องเดิน step ต่อกันยังไง
ใช่แต่ว่ายอมรับว่าเราก็ไม่ได้เก่งขนาด finance ตัวเลขไม่ยากพอที่เราจะเห็นภาพรวม
อืม
อย่างน้อยเรารู้ว่าเฮ้ยต้นทุนเราเท่าไหร่หนี้สินเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่อันนี้ต้องหมุนอันนี้ยังไงเราเห็นภาพอะแต่ไม่ได้ถึงขนาด finance ว่าแบบลงลึกอันนี้เราก็ยังไม่ถึง
เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทำบัญชีเดียวนะคะก็มีประโยชน์มากมายเหมือนกันนะคะ
ใช่ ทำงานหนักอยู่ค่ะ ก็ต้องปรับแผนแล้วก็ปรับธุรกิจของเราตลอดเวลาเรียกว่าเป็นรายวัน
อื
แผนที่มีก็เป็นคือเขาเรียกอะไรนะ
ม
milestone หรือภาพรวมเป้าที่เราอยากไปก็ยังเหมือนเดิมอยู่
ค่ะ
แต่ว่ารายละเอียดของแผนก็ปรับไปตามเนื้อผ้าตอนนี้กับสถานการณ์ตอนนี้ที่มีค่ะ
อ่า ถามตรงๆเลยพี่เนี่ยระลอก3 3.5ด้วย
4 5 6 ที่กำลังจะมาค่ะ
4 5 6พี่หนิงมีแผนสำรองไงไว้บ้างคะสำหรับหนึ่งธุรกิจที่ได้รับผลกระทบตรงๆเลย
ตรงมากตรงที่สุด
ค่ะ
คือด้วยความที่เราทำร้านเสริมสวย แล้วก็เรามีหลายแบรนด์นะคะ แต่ว่าแบรนด์ที่กระทบหนักสุดก็คือเป็นแบรนด์ Everlashstudio เพราะว่าเป็นเกี่ยวกับขนตากับขนคิ้ว ซึ่งก็จะมีการ concern จากภาครัฐค่อนข้างเยอะนะคะ
อ่า
แล้วก็บอกเลยเราเป็นคนตัวเล็ก จริงๆอ่ะหลายคนอาจจะไปโฟกัสร้านอาหารที่ถูกปิด แต่เราคือหนึ่งในนั้นที่เราถูกปิดตลอดเวลาจนวันนี้ก็ยังปิดอยู่
ต้องบอกว่าเป็นธุรกิจที่ถูกลืมด้วยไม่ใช่แค่ถูกปิด
ใช่ เพราะว่าของเราอะกรุ๊ปมันเล็กมาก คืออย่างร้านอาหารเนี่ยเรายอมรับว่าพี่ๆเขาเยอะ
ค่ะ
คือหมายความว่าจำนวนปริมาณเขาเยอะ แต่เราอะเป็นกรุ๊ปเล็กเพราะเราย่อยอยู่ในร้านเสริมสวยอีก
อืม
พอเวลาเราร้องขออะไรไปก็อาจจะเสียงเบานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถูกปิดร้าน เราก็ถูกปรับ เราต้องปรับเปลี่ยนธุรกิจใช่
ทีเนี้ยพอเจอสถานการณ์แบบนี้ค่ะพี่หนิงเปลี่ยน
ค่ะ
business model ยังไงบ้างคะ
ใช้คำว่าปรับดีกว่า
โอเค
เปลี่ยนเนี่ยไม่ถึงกับเปลี่ยน 100% แต่ปรับ mindset ปรับทุกอย่างหมดเลย ก็คือเรายังคงทำบริษัท คืออย่างนี้บริษัทหนึ่งชื่อ Salon Management Group เนอะอย่างที่พี่บอกพี่หมุยไป
ค่ะ
คือจริงๆอะภาพรวมของบริษัทเราอะคือการบริหารกิจการซาลอน คือความตั้งใจของบริษัทของเราชื่อย่อคือ SMG ตัว SMG เนี่ยเบื้องหน้าเหมือนจะเป็นร้านเสริมสวย
อืม
จริงๆอะสิ่งที่หนิงทำเนี่ยว่าด้วยเรื่องของการ Record Database การทำ POS ของตัวเองที่เกี่ยวกับร้านเสริมสวย การ ทำ Marketing การรับบริหารร้านเสริมสวย ตรงนี้ต่างหากคือ key ธุรกิจของเรานะคะ เพียงแต่ว่าโอเคเราอาจจะมีแบรนด์ Everlash เรามีแบรนด์ Pom Salon Delivery เรามีแบรนด์ Catherine Nail Studio เข้ามา อันนั้นน่ะคือส่วนหนึ่งที่เป็นด้านหน้าค่ะ เพียงแต่ว่าด้านหลังอะที่เรายังคงมุ่งมั่นว่าเราอยากเป็นผู้บริหารธุรกิจรับบริหารธุรกิจเสริมสวยซาลอนเสริมสวยประเภทต่อขนตาทำเล็บอะตรงเนี้ยไม่ได้เปลี่ยน
อืม อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะถามตรงๆค่ะพี่หนิงเขาเรียกว่าใน situation แบบนี้ค่ะได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐไหมเขาเรียกว่าเรามีตัวตนเนาะแล้วเราก็ทำถูกต้องอย่างน้อยเนี่ยก็ควรจะได้อะไร support บ้างมีไหมคะ
ทุกอย่างเราเข้าระบบเนาะคือเราเข้าระบบแล้วเราก็น้องๆที่เข้าประกันสังคมก็มีเขาก็ได้รับ การชดเชยตามที่ภาครัฐให้นะคะ ส่วนน้องที่ไม่ได้เข้าระบบ แต่ด้วยความที่เราทำบัญชีเดียวส่งภาษีถูกต้องก็คือน้องทุกคนเราจะส่งอะไรนะหักหน้าที่จ่าย 3% เขาก็สามารถเอาเอกสารที่เรายื่นจ่าย 3% อะว่าเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด เอาไปยื่นก็คือบริษัทเราอะเหมือนเรามี Data อยู่ในของเขา ก็น้องๆทุกคนหรือทีมงานที่เข้าระบบระเบียบ ก็จะได้เงินชดเชยตรงนี้ แต่ส่วนของตัวบริษัทเนี่ยโอเคตอนนี้ยอมรับว่าก็ยังไม่ได้มีอะไร support ขนาดนั้น
ค่ะ
แต่เราก็เชื่อว่าเราจะได้ หนิงเชื่อว่าตอนนี้เนอะทุกคนก็เดือดร้อนแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องให้คนที่เดือดร้อนสุดๆก่อน แต่หนิงเชื่อว่าถ้าวันหนึ่งถึงคิวของเรา แล้วถ้าเราทำทุกอย่างเอาไว้ เราก็จะได้ไม่ได้ยากอะพี่หมุย
เนี่ย นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีนะคะที่สามารถที่จะตัดสินใจได้นะคะว่าถ้าเราเลือกทำบริษัทแล้วนะคะเราต้องมองธุรกิจยังไงนะคะแล้วให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรบ้างนะคะหมุยก็หวังว่าทุกคนนะคะจะได้ passion ดีๆนะคะแล้วก็กำลังใจดีๆนะคะจากพี่หนิงนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะสู้กันต่อไปค่ะและถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากที่จะติดตามคลิปดีๆจาก AccRevo นะคะอย่าลืมค่ะฝากกด subscribe นะคะกดไลค์และกดแชร์ด้วยค่ะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ AccRevo จะนำมาเสนอในคลิปถัดไปค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ